วันนี้นะครับจากที่ผมได้ลองเจ้า New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยความสบายขั้นสุดเนี่ยมันคือเบาะที่กว้างแล้วก็ชิลที่ปรับได้นะครับผมชอบมากๆเลยชิลไฟฟ้าที่ปรับได้
Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus แรงส่งดีนะครับ สมรรถภาพทางรถเยี่ยมนะครับ
มันเป็นรถที่มีความสมดุลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแรง เรียกว่ามีมากล้นเหลือเลยแหละ
โอ้โห ทุกคนเป็นไง ใต้เบาะของ Forza สามห้าศูนย์ มันใหญ่ขนาดนี้ครับ
วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทัวริงขั้นสุด
หยุดที่
Forza ครับผม
ผมชอบเทคโนโลยีอย่างหนึ่งของเขานะครับผม เอช เอส วี ซี เอส นะครับ คือเรียกได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่พูดถึงกันมากเลยนะครับผมให้เราแบบสามารถ control โทรศัพท์ของเรานะครับผมสามารถขับได้ safe มากขึ้นนะครับ
ซึ่งสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็สามารถ connect เข้ากับตัวรถได้เลยครับ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงนะครับ
มันจะมีทั้งโทรศัพท์ส่งข้อความ หรือว่าเราจะเปิด map นะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ
การโทรเข้าโทรออกรับสายต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้จากตัวประกับแฮนด์ด้านซ้ายเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ เทคโนโลยีขั้นสุด
หยุดที่ฟอร์ซ่า
สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ทำความเร็วรอบสูงสุด และเรียกกำลังของเครื่องยนต์ในแรงบิดรอบต่ำมาได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว
หลังจากที่ได้ลอง Forza สามห้าศูนย์ เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ต้นจัดปลายไหล
อี เอส พี Plus นะครับผมก็ให้ความตอบสนองที่สะใจนะครับ อัตราเร่งดีตั้งแต่รอบต้นยันรอบปลายนะครับ
สำหรับ Honda Forza แล้ว
แรงขั้นสุด
อยู่ที่ Forza ครับ